เอาว่าวันนี้เป็นรอบ สองร้อยห้าสิบหก คนนะ ไป ยิ่งรอบลึกก็จะยิ่งเจอ diamond เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
NaKaMa.
มาแล้ว น่าจะ โอ้เดี๋ยว วันนี้วัดจัดเลย วัดจัดเลยนี่ยากอ่ะ ทุกที่ผมเคยได้แต่แบบเริ่มต้นเป็น Force of Nature อันนี้เริ่มมาเป็นตะหลิวว่ะ วัดและวัดแล้วว่าเราจะ adapt อะไรยังไง วัดว่าเราจะเอาตะหลิวเนี่ยไปใช้ในทางไหนแค่นั้นเอง ตอนนี้ผมได้อันธการมาว่ะ ซึ่งผมมองว่าตะหลิวเซตนี้ดีสุดก็น่าจะอันธการ แต่ มันมีแต่ใหญ่ๆ ที่ใหญ่หลวงก็คือถ้าทุกคนคิดเหมือนกันมันจะพังครับทุกคนจะแย่งอันธการกันหมดเลย วันนี้ได้ยาโสนักดวลและน่าจะเอาตะหลิวไปทำนักดวลแน่ๆแล้วหนึ่งคนเฮ้ยมียาโสนักดวลสองคนครับมีสองตีนี่ มีตีนี้กับ ตีนี้น่าจะแย่งนักดวลกันละนามินักเวทว่ะ นักเวทเซตเนี้ยมันมันมีใครที่ที่ไม่เป็นเวทแล้วอยากเป็นเวทแล้วดีวะอ่าพวกมอร์กาน่าพวกแคสซิโอเปียเงี้ย ultimate สองที ผมมองว่าเซตนี้มันไม่ค่อยมีตัวที่ที่อยากจะเป็นจอมเวทสักเท่าไหร่ดูเหมือนจะยังไม่มีตี้ไหนได้โอ้มีตี้นี้ได้ขุนศึกมาเพิ่มเติมครับ cheating อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตะหลิวตะหลิวนะแต่ผมมองว่าเซตนี้ตะหลิวตะหลิวดูดูไม่ค่อยมี Impact กับรูปเกมสักเท่าไหร่ คือมันจะ peak มากถ้าเกิดเก้าอี้โดนตีรอบสองมีตะหลิวครับไพโบราณครับเราเล่นไพโบราณเก้าได้เพราะเรามีตะหลิว ผมขอดูว่ามีใครมีนักสู้หรือยังโอเคเอาไพโบราณมาครับ มันไปเล่นไพโบราณเก้าได้นะแต่ความยากของไพโบราณเก้าเนี่ยจะไปอยู่ที่ S เลียวเราต้องหา S เลียวให้ได้เลเวลเจ็ดหรือไม่ก็เลเวลแปดไพโบราณใช้อะไรวะเนกาตอนเนกาตอนไม่มีตะหลิวมีเนกาตรอน แล้วใครที่มันเป็นไพโบราณดีๆนั่นแหละฮะคำถาม <laughs> คือไพโบราณเนี่ยไม่มีตัวตีไกลเป็น ดี พี เอส เลยนอกจากแอชและมี damage อีกตัวเป็นเวก้าแม่งมาเป็นตะหลิวนี้ผมผมไปต่อไม่ถูกเลยว่ะ อยากเกิน level up ครับ ได้ไพโบราณมาแล้วแต่เวก้าก็สู้ได้หมดนะถ้าไม่เจอนักสู้อีกปอลอ เพราะว่า นักสู้เลือดเยอะ ถ้าเจอทับหน้าเงี้ยมันมีแต่ต่อเวทของเวก้ามันยิงเข้าเพราะว่ามันไม่ได้คิดเกราะสรุปมีนักดวลสองตี้นะนักดวลยาโสสองตี้โอเคลองดูครับไพโบราณไม่เคยเล่นเหมือนกันคนนี้ทีโมวิญญาณน่าจะเล่นเอ่อไอเซตวิญญาณมีเซตสองตีแล้วก็ตี้สองบนสุดเป็นลัทธินะแต่ว่าไพโบราณน่าจะไม่มีใครแย่งของกับผม เพราะไพโบราณกับนักสู้เนี่ย comp จะคล้ายๆกันคือใช้ตัวละครคล้ายๆกันเพราะในนักสู้ก็มีไพโบราณไปแล้วสองมอไคกับนูนูสองตัวเนี้ยไปสุดและอย่าหยุดที่คำว่ายอมแพ้มีใครอีกไพโบราณมีถูกๆก็เฮคาริมที่ยังไม่ออกสองบาทนอกนั้นก็นูนผมว่าถ้าผมแพ้รอบนี้ผมน่าจะต้อง up level เพราะว่าตัวหนึ่งบาทสองบาทเราเจอหมดแล้วลูลูกับมอไคนูลูสองดาวครับ ไม่แย่เท่าไหร่ นับเลเวลฮะ ไหวปะเนี่ยลูลูไวโปร เฮ้ยผมชนะว่ะน้ำตาครับ สิ่งที่เราหมายปองมีตะหลิวอีกอันหนึ่งว่ะผมว่าต้องมีคนแบลตะหลิวว่ะ อุ้ยไม่มีใครสนใจตะหลิวเลยแสดงว่าไม่มีใครต้องการ Force of Nature ครับเฮแคลิมครับ เพราะผมเก็บตังค์สุ่มหาได้ก่อนมันคือมันหาไม่เจอตอนเนี้ยหาไม่เจอสุ่มไปมันก็หนักอีกอะโอ้คนนี้เอาสามดาวแล้วครับ น่าจะเล่นง่ายแล้วคนนี้เพนกวินคนนี้ นักดวลสีโอสามดาวโอ้เขาให้ยาโอเป็นเทวะด้วยว่ะใส่ไปก่อน ขอไพโบราณหกก่อนตอนนี้เอาถึกเข้าว่าครับ โอ้ไม่ไหวว่ะ เผื่อรอบนี้ทับโฟยากครับสองดาวหมดแล้ว ต้องอัพเวลครับหลังหมาต้องอัพเวลขาดแค่เวก้านี่แหละ ลงเวทถ้าเวก้ามาผมจะ เล่นสบายมากๆครับ ตอนนี้ปัญหาคือไม่มีตัว damage ครับสำหรับไพโบราณผม เงาสปิริตโอ้สู้ได้เว้ย ได้หรอวะ Sett มันดูด เอ ดี ไปเรื่อยๆไม่ไหวครับแพ้ โห ลูกพี่เหรอ พี่ไพโบราณไป ไปลูกพี่ หรือเราให้ลูกพี่แบกแทนวะแต่ลูกพี่ต้องมีจูเกาอะไร อ่ะเอานี้ไปก่อน ไพโบราณหกลูกพี่เฉยครับตอนนี้ลูกพี่น่าจะถึกจาก ไพโบราณมากๆบึ้มโคตรเบาเลย ก็มีจูเกาอะมีจูเกาน่าจะแรงกว่านี้เยอะ นี่ทูเดเมจต่อยทูเดเมจต่อยทูเดเมจยกเกลียวทุ่มบึ้มโหหายหมด <laughs> ไหวเปล่าลูกพี่ เออลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ <gasps> ลูกพี่ผมวะลูกพี่ผมวะ ถ้าเราอัพอัพแล้วแปดเราลงวอร์วิกเป็นนักสู้สี่ได้ครับผมจะไม่เจอเวก้าจริงๆหรอวะไม่เจอวะตอนนี้มันห้ามอัพแล้วนะนี่อ่ะคือถ้าผมอัพเลเวลเอ้ยไม่ใช่ห้ามอัพห้ามสุ่มคือถ้ายิ่งผมสุ่มผมยิ่งไม่เจอเว้ยพอไม่เจอเนี่ยหายนะเหมือนเราขุดหลุมฝังตัวเองไปเรื่อยๆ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 ไปเลยลูกพี่บับ ลูกพี่แม่งแรงตอน กลับมาอีกครั้งนึงด้วยว่ะโอ้โหอันธการหกว่ะ สู้ไงอ่ะแรงเกิน เวลเจ็ดได้เรียนแล้วด้วยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนผมเลยอือ นี่ true damage true damage โหสู้ได้ว่ะ มันต่อย true damage อะเสียดายมันโกงอะ โอ้สู้ไหวเฉยอือโคตรแบกเลยเวน นี่กับลัทธิครับลัทธิตะหลิวตะหลิวด้วยซ้ำลัทธิประมาณสองตี้ในอันธการสองตี้วิญญาณตี้หนึ่งเนี่ยนักสู้ไม่มีเลยครับไม่มีใครเล่นเฮกาลิมสองดาว ฟาทีรู้เรื่องอะอย่างน้อยก็ได้นักสู้สี่ครับถ้าเราเอาเวลอย่างเดียวไพโบราณไม่ต้องหวังเก้าแล้ว เราขาดใครวะขาดสี่บาทสามบาทห้าบาทโอเค เผลอๆน้ำตาน้ำตานี่อาจจะต้องให้ลูลูแทน เอาลูลูไปยื้อทีมเราเพราะว่า damage เรามาจาก Sett ละ ปุ่มพูดหายไปเลยเลย แรงจัด ทำไมคนนี้เลเวลห้าอยู่เลยอ่ะ ผมเลเวลเจ็ดแล้วนะสี่สิบบาทอัพเวลนี่ตอนนี้ผมอัพเวลได้เลยนะเนี่ยหลังไก่หลังไก่หลังไก่เดี๋ยวกดอัพรัวๆเลย ตอนนี้ลงเวทไปเพื่อให้ลูลูเนี่ยยื้อ นักสู้ให้ผมไม่ตายแค่นั้นเอง คนนี้อาถการอีกปะไม่ผิด โอ้พี่แม่ง โอ้ แบกเกินกลับไปวิดพื้นไปกลับไปซิทอัพ มา true damage true damage true damage ยก ทุ่ม true damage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  ยก ทุ่มโอ้ ติดหัวไฟแล้วว่า ตัวเดียวแบกทั้งตี้ลัทธิซ้ำสองคนมีคนล่างสุดกับคนเกือบบนสุดคนล่างสุดนี่น่าจะยากโอ้คนนี้เลเวลแปดมี Force of Nature แล้วแม่งแม่งคือเวลเก้าแล้วอะ โอ้เวก้ามาแล้วว่า เอาวอวิกลง ไพโบราณเจ็ดฮะ ขาด แอชและเอสเลียวแค่นั้นเองโอเคถ้ามาทรงนี้ buff ให้เพื่อนครับ จี เอ เหรอ แล้วก็ Bubble West Bubble West นูนูแล้วกัน ยิงต้องเป็นเมาไคอะแต่ว่าเดี๋ยวนูนูมันก็สองดาวอะ มันไม่มีคนเล่นนะตีผม บึ๊บนี่ลูกพี่ครับ คนนี้มันตีที่หนึ่งนี่หว่ายาโอสามดาวอะผมว่าไม่น่าไหวว่ะ ยาโอมันแรงเกินนะ อุ้ยลูลูไวโก้ยื้อลูกพี่มาแล้ว ลูกพี่ลูกพี่กูตาย แต่โบราณเจ็ดอะไปไม่สุดเลยอะแอชก็ไม่เจอแอชเอสเรียว แอชเอสเรียวแทนใครแทนนามิ นามิกับวอวิก ได้ไปโบราณเก้า ยกกาลิโอไปทุ่มใส่เพื่อนมัน ลูกพี่เลือดเต็มนะครับ เออเนี่ยยกกาลิโอไปทุ่มใส่เพื่อนมันเลือดเยอะดีนะ จิน จิน เออ ผมว่าผม top four อยากคนนี้น่าจะที่หนึ่งแล้วมั้งไอยาสุโอะ ยาสุโอะเทวะอะไรเนี่ยต้องไปหมดว่ะไม่งั้นผมแพ้เอสเรียวครับ ขาดแค่ แอชตัวเดียวครับ ไพโบราณเก้าโลได้อะไรอ่ะ เกาะต้านทานเวทสี่สิบพลังโจมตีพลังเวทบวกยี่สิบทับซ้อนได้ห้าครั้งยกทุ่มบึ้ม ผมเจอไอ้นี่อีกแล้วนี่หว่า ลัทธิ ลัทธินี่น่าจะสู้สบายเพราะว่า Sett คือตัวเคาน์เตอร์ลัทธินั่นเอง ปุ่มดูดิ มันยกไอ้นั่นทุ่มอ่ะกาลิโออ่ะ <laughs> ขอแค่ top four แค่นั้นแหละเฮ้ยไพโบราณ Sett ไพโบราณแต่คือผมเล่นไพโบราณไงไพโบราณไพโบราณอันนี้หยิบ Sett ไปเผื่อเจอ Sett มันก็จะรวมร่างแล้วเราก็เอาไพโบราณใส่ไปอีกหนึ่งคนเฮ้ยจริงๆไพโบราณเก้าได้เลยนะเจ็ดใช่ปะเราขาย Sett เราก็เอาเอสเรียวแทนนามิเป็นไพโบราณเก้าเลย มันต้องเคเบก้า มันต้องเจอ Sett อีกตัวหนึ่งถึงจะคุ้มอ่ะ ช่างมันไม่เป็นไร อ่า แปด ไพโบราณเก้าครับ ได้เลยครับไพโบราณเก้าไพโบราณเก้าลูกพี่นี่ลูกพี่ไพโบราณเก้าอะไรวะเนี่ยแต่พองี้นะผมอยากเวลเก้าเลยว่ะเพราะเวลเก้าเนี่ยเราได้เวทอีกตัวหนึ่ง ลูกพี่เดินไปไหนเนี่ย ลูกพี่เดินอ้อมโลกจังเลย ทุ่มมันอือ โอ้ลูกพี่ไปซิทอัพอีกแล้ว โมวิกผมแบบ ยืนอยู่ยงคงกระพันอ่ะไอ้นี่น่าจะอันธการหกป่ะเออจริงด้วย มาแล้วครับทูเดเมจทูเดเมจมาแล้วอย่าหลับ อย่าหลับเป็นพออย่าหลับโอเคลิเลียตายอย่าหลับอย่าหลับเป็นพอ เออเออ แอชว่ะแอชแทนเอสเรียวน่าจะดีกว่าหรือเปล่ากี่เอสเรียว damage เท่าไหร่เอสเรียว damage ร้อยยี่สิบหกผมว่าวอลวิกเนี่ย ส่วนผสมที่ลงตัวมีอีก way นึงคือผมเสี่ยงไปเลยคือปล่อยปล่อยเซอร์ปล่อยเซอร์ up level เพราะว่ามันไม่เจอตัวละครอยู่แล้วว่าเราไม่สามารถ หาสามดาวไปสู้เขาได้หรอ Sett ผมแรงจัดจัด นี่ก็เรียกกันวะนะ ใช่ปะ อันตการหกอ่ะ อันตการอีกแล้วอ่ะโอ้อันตการหกมีสองตี้ What the hell เออตี้นี้สบายกว่าเยอะเลยเว้ย แสดงว่าที่ผมพูดเนี่ยต้นคลิปคือผมคิดถูกเว้ยว่าจะมีคนเอาตะหลิวไปทำอันธการ ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆ เพราะว่าตะหลิวกับอันธการอ่ะคือมันมันคือ combination ที่ลงตัวเนี่ยอันนี้ก็อันธการครับ นี่ก็อันธการครับ คืออันธการสองตี้ครับ ตอนนี้ภาวนาแค่อย่าเจอคนแรกเนี่ยไอ้นักดวลเนี่ยไม่ไหวจริงเวลเก้าไปแล้วด้วย นอกนั้นอันธการผมสู้ได้ นักเวทไม่รู้สู้ไหวหรือเปล่า แล้วก็เหลือวิญญาณ Sett เนี่ยไม่รู้ไหวหรือเปล่า Sett สามดาวโมเรโลให้ใครวะ มีใครเป็นเอลเอสเลียวไงนี่ผมอยาก up level อ่ะ ผมวัดใจผมปล่อยปล่อยเซอร์หกสิบแปดบาทใช่ปะผมอยากเอาเลเวลเข้าสู้มากกว่านี้ตีแพนด้านักเวทครับ นักเวทเฉิดฉาย เร็ว two shot แรงอยู่ โอ้ยผมถึกจัดเลยว่ะ Sett มาแล้วบึ้มโอ้หายหมด ยังอยู่ยังอยู่คนนี้เวลแปดมีพอร์ตเมเจอร์ครับเป็นเวลเก้า top four ปะ อืมได้ไปต่อเว้ย ทุกคนผมได้ไปต่อ เหลืออันธการสองอันปะอันธการไปแล้วว่ะอันธการเหลือหนึ่งอันนี้ก็เวลเก้านี่ก็เวลเก้า top four คือมันเข้ารอบต่อไปแล้ว ต่อไปจะเป็นรอบหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน ลึกเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆอันธการมันโกงครับอันธการหก เรียวมาเลยโลครับ เนี่ยตีเนี่ยสู้ยากอ่ะมันมีลิเลีย ลิเลียมันหลับเก่ง เลยหรือลูลูหรือลูลูหรือลูลูลูยื้อยื้อ ยื้อยื้อให้ Sett sit up ให้ได้มากที่สุดมาแล้ว กระโดดหายทั้งตี้ บึบ อย่าหลับโอเคตัวหลับหาย บึบ ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยนี่ผมชนะอันธการคนนี้ตลอดเลย <laughs> ลูสองดาวครับหกสิบสี่บาทครับเลเวลได้ขายข้างล่างหมดนี้ได้หกสิบสี่บาทพอดีโอเค อัพเวลสู้ครับ ไป ทีนี้ลูลูจะไวโกรสองครั้งแหละ เล่นง่ายกว่าเดิม จันน่าสามดาวกับ Sett สามดาว น่าจะเหนื่อยอยู่ เพราะว่าสามดาวมันเยอะ ไม่รู้ลูลูไวโกรสองรอบเนี่ยจะช่วยได้เยอะขนาดไหน ทุ่มจันน่าเลย จันน่าเลือดเยอะใช่ไหม เออจันน่าหายไปแล้วว่ะ เฮ้ยผมสู้ได้ว่ะ ผมสู้ได้ว่ะเหลือ Sett คนเดียวครับ Sett โดนฟองน้ำแบบนี้ โดนฟองน้ำแบบนี้ อือเหลือสามคนบับเวสเอาไปสู้นักดวลครับ เพราะว่านักดวลแทงมาแล้วเลือดลดครับ ถ้าไม่มี ผมอยากได้ Sett สองดาวมากเลยว่ะ ตีนี้อีกแล้ว <laughs> อุ้ย Sett ต่อยเนี่ยทหารอาเซีย โอ้ยมันอุ้มทหารอาเซียด้วยเหรอ โอ้กระจอกเกิน Sett Sett อุ้มทหารอาเซียเมื่อกี้ โบลาเจอ โอ้เคนสองดาวแล้วเป็นอันธการนี่มันอะไรกัน โอ้โดนแช่แข็งอีก เอกลิมมันอยู่ เหลือสองคน วันมีนาย ขอยกทีนึง โอ้โห ซีซีอย่างหนา โอเค น่าจะ มาได้ประมาณนี้ที่ผมให้ Sett ยืนกลางครับ จะได้ ทุ่มใครสักคนหนึ่ง อุ้ยนี่เซนเตะใครกระเด็นออกไปแล้ว โอ้ผมสู้ใครไม่ได้เลยนะว่ะไม่เป็นไรครับ น่าจะที่สาม โอ้โหแรง เออ เออ ที่สามครับเฮ้สุดท้ายก็ได้ไปต่อนะ ที่หนึ่งเป็นอะไรวะจำไม่ได้เมื่อกี้ ยาโซสามดาว โอเค เดือดจัดจัด เดี๋ยวถ้า Sett ผมสองดาวนี่จะเบสมากๆ จะมีคนเอาตะหลิวไปทำอันธการ ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆ ไพโบราณเก้าลูกพี่ นี่ ลูกพี่ไพโบราณเก้าอะไรวะเนี่ย เออ เออ